สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ เจอกับ Khawnorkna Netherlands อีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีพี่น้องทั่วโลกเลยนะคะ เพื่อนเพื่อน พี่พี่น้องๆยูทูบเบอร์ด้วยค่ะพี่น้องค่ะทั่วโลกเลยค่ะ วันนี้ Khawnorkna อยากมา อืม อยากมาถาม อยากมาถามแล้วก็อยากมาขอความแนะนำ เอ่อขออยากมาถามขอความแนะนำขอความช่วยเหลือค่ะพี่น้อง ไม่รู้เป็นยังไงอ่ะคลิปของ Khawnorkna ค่ะพี่น้องค่ะพี่โดยเฉพาะพี่น้องยูทูบเบอร์ ทั่วโลกทุกๆท่านนะคะ Khawnorkna น่ะ ลงคลิปไปนะสามสี่วันแล้วค่ะพี่น้องสามสี่วันแล้วค่ะ ลงคลิปไปธรรมดาลงคลิปแล้วเอ่อ Khawnorkna ก็ทราบอยู่ว่าเขาต้อง สอบ ตรวจสอบก่อนว่าเราอะ ถูกต้องตามกฎของ YouTube เขาไหมอะไรอย่างเงี้ยเวลาทำคลิปอะค่ะพี่น้องคะ เอ่อแล้วทีนี้ยังไงอะสี่วันแล้วนะคะสี่วันแล้วพอ Khawnorkna ลงคลิปไป มันจะขึ้นมาเป็น ข้อความว่า คลิปที่ลงไปอ่ะสำหรับเด็กหรือไม่ใช่สำหรับเด็ก Khawnorkna ก็กดไปว่า คลิปนี้ไม่ใช่สำหรับเด็กพอไม่ใช่สำหรับเด็กก็ดาวน์โหลดได้เลย พอนั้น Khawnorkna ก็ดาวน์โหลด พอดาวน์โหลดคลิปกับพี่น้องค่ะพอดาวน์โหลดคลิปเสร็จเรียบร้อย คลิปเอ่อมันจะมีเป็นตัว ตัว S สัญลักษณ์ของเอ่อ ยู เอส ดอลลาร์เหรอคะให้นั้นนะตัว S แล้วถ้าสมมุติว่าคลิปไหนอ่านั่นแหละ อ่าสี่วันแล้วมีมีสัญลักษณ์ตัวตัว S อ่า ยู เอส ดอลลาร์แล้วก็ขีดอย่างนี้ แสดงว่าโฆษณาของคลิปที่ Khawnorkna ลงไปนั้นสี่วันแล้ว โฆษณามันไม่เข้ากับพี่น้องค่ะโฆษณามันไม่เข้า Khawnorkna ก็ไม่รู้ มันเกิดอะไรขึ้น หรือว่ามันมันเป็นเหมือนกับพี่พี่น้องๆยูทูบเบอร์ทุกทุกท่านไหมคะที่ที่เป็นเหมือน Khawnorkna Khawnorkna ก็ไม่ทราบนะ Khawnorkna ก็พยายามอ่านแต่ก็อ่านไม่เจอไม่เข้าใจค่ะไม่เข้าใจก็เลยเนี่ยทำคลิปนี้มาถาม มาถามพี่พี่น้องๆชาวยูทูบเบอร์ทุกท่านนะคะพี่น้องเผื่อมีคำแนะนำ อะไรให้กับ Khawnorkna ด้วยนะคะพี่น้องค่ะนั่นแหละมีสัญลักษณ์ตัว H แล้วก็ขีดอย่างนี้แต่เป็นสีขาวนะเป็นสีขาวก็บอกว่า ในข้อความอ่ะก่อนที่จะดาวน์โหลดก็บอกว่าเขาต้อง อะไรนะก็ต้องตรวจสอบก่อนว่าคลิปอ่ะ มันยังไงคลิปอ่ะ ถูกต้องตามกฎเขาไหม แต่ตรวจตรวจสอบอ่ะสินึกว่าพอหลังจากครึ่งชั่วโมงแล้วมันจะเสร็จแต่ไม่อ่ะตอนนี้คลิปมันก็ไม่มีโฆษณาเข้าอ่ะค่ะพี่น้องค่ะมันมันเป็น เอ่อเอ่อตัว เอส อย่างนี้แล้วมันเป็นสีขาวแต่คลิปไหนที่เราทำไม่ถูกต้องตามกฎอ่ะนะส่วนมากมันจะขึ้นสีแดงหรือว่าสีเหลือง ใช่ไหมคะพี่น้องนั้นแสดงว่าเราไม่ได้โฆษณาโฆษณาไม่ปล่อยเข้ามา แต่นี้สี่วันแล้วคลิปของข้าวนอกนาน่ะมันเป็น มันเป็นตัว เอส สีขาวแล้วก็ขีดอย่างนี้โฆษณาก็ไม่ได้เข้ามาในคลิปไงครับพี่น้องขานั่นแหละข้าวนอกคำถามของข้าวนอกนาอยากถามว่าของพี่น้องอ่ะ ก่อนที่เอ่อ เป็นอย่างนี้ไหมคะเป็นพอลงคลิปไปพอดาวน์โหลดเสร็จ เอ่อเป็นตัว S แล้วก็ขีด ตัว S สีขาวนะไม่ใช่สีแดงหรือสีเหลือง เป็นอย่างเหมือนข้าวนอกนาไหมคะพี่น้องขา นั่นแหละข้าวนอกนาก็นั่งคิดแล้วก็อ่านแล้วก็ มันไม่เจอค่ะพี่น้องไม่รู้จะแก้ไขยังไง แต่ก็บอกว่าเขาอยากสวดสอบเอ่อ เอ่อสิ่งที่ข้าวนอกนาอยู่ในคลิปนั้นน่ะคือว่า เอ่อตรวจสอบก่อนแต่แต่สี่วันแล้วอ่ะคลิปที่ลงไปคลิปนั้นก็สี่วันสามวันสองวันแล้วคลิปที่ลงเมื่อ สุดท้ายก็ เป็น สัญลักษณ์ตัว S ยู เอส ดอลลาร์แล้วก็ขีดแต่เป็นสีขาวนั่นแหละสวด ตรวจสอบก่อน แต่พอเราลงคลิปเลยคน พี่ๆน้องๆทั่วโลกเข้ามาดูคลิปของข้าวนอกนา ตรวจสอบก่อนอย่างนี้แต่มัน ไม่มีโฆษณาเข้าแล้วมันจะกี่วันน่ะตรวจสอบเป็นเดือนอย่างนั้นเหรอคะพี่น้องขา นั่นแหละยังไงก็ ข้าวนอกนาก็ขอรบกวนนะคะพี่น้องขอรบกวน ขอรบกวนทุกๆท่านนะคะ พี่น้องชาวยูทูบเบอร์นะคะ ช่วยแนะนำให้ข้าวนอกนาด้วยนะคะพี่น้องขา นั่นแหละข้าวนอกนาไม่รู้จะทำยังไง มันติด เครื่องหมายสีขาวแล้วก็ขีดแสดงว่าเดอโฆษณามันไม่เข้ามาไงคะพี่น้อง นั่นแหละขอบคุณมากๆนะคะพี่น้องเข้าเข้านอกนาคอย คอยเอ่อคำแนะนำหรือว่าคอยว่ามันเกิดอะไรขึ้นว่าของพี่น้องมันจะเหมือนกับของข้าวนอกนาไหมคะนั่นเลยค่ะโอเคขอบคุณมากๆนะคะพี่น้องค่ะ ยังไงก็ ขอให้ คอมเมนต์มาบอกมาบอกมามาช่วยข้าวนอกนามาบอกคอมเมนต์มาบอกข้าวนอกนาว่า จะทำยังไงดี <laughs> นั่นแหละข้าวนอกนาก็ ไม่รู้จะทำยังไงค่ะก็เลยทำคลิปนี้ขึ้นมาถามพี่ๆน้องๆค่ะพี่พี่ๆน้องๆชาวยูทูบเบอร์ทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ